ตู้ก็
อันนี้ยังไม่มีไฟ
ยังไม่ติดอันนี้ก็คือรอติดตั้งแล้วก็คือ เป็นตู้ที่ ติดตั้งสมบูรณ์เกือบ 100% ครับด้านในก็เป็น
ว้าว
อันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% สายภายในก็ยังไม่ได้เก็บ
ใหญ่มาก
อันนี้ก็จะไม่เป็นการเดินรางครับอันนี้เป็นเรื่อง step ของที่นี่ก็คือ เก็บสาย ด้วย
เก็บสายเองด้วยมือ
เก็บสายด้วยมือไม่เข้าราง
เมตรเลยไหม
เมตร20คูณเมตร20
พี่บอลช่วยยืนแบบยืนกลางตู้ให้ดูหน่อยไหมว่ามันใหญ่มากเลย ใหญ่มาก ตู้นึง
มันเป็น ตู้ที่เราสั่งทำเพราะว่า เรามี IoT เข้าไปถึง2ตัว มันก็ต้องใช้พื้นที่เก็บอุปกรณ์ IoT เข้าไป ปกติก็ประมาณเมตร20มันก็เต็ม ได้อยู่ในสเปคคือเครื่องน่าจะเป็น20แรงถึง30แรงขึ้นไปครับที่สามารถจะติด เบอร์นี้ได้ไซส์นี้ได้